ทุกช่วงตอนการเดินทางของชีวิตของดอกเตอร์อาทิตย์นั้นดอกเตอร์อาทิตย์ไม่มีอะไรต้องอับอายขายหน้าใครท่านเป็นบุคคลที่มีคุณูปการกับสังคมไทยและที่สำคัญกับชาติไทยอย่างมากเหตุการณ์ในยุคนั้นเนี่ยดอกเตอร์อาทิตย์ได้รับฉายาว่าเป็นวีรบุรุษประชาธิปไตย เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยผมไปงานฉลองวันเกิดครบรอบเจ็ดรอบแปดสิบสี่ปีของพี่ปู๊ดพี่ปู๊ดคือดอกเตอร์อาทิตย์อุไรรัตน์อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิตซึ่งเพิ่งเป็นอดีตไปเมื่อวันที่วันจันทร์ที่ผ่านมาเองเนื่องจากว่าดอกเตอร์อาทิตย์ได้ลาออกจากตำแหน่งอย่างเด็ดขาดแล้วก็มอบให้บุตรชายคนที่สองขึ้นมาเป็นอธิการบดีแทนวันนี้ผมต้องพูดถึงเรื่องดอกเตอร์อาทิตย์นิดหนึ่งผมรู้จักดอกเตอร์อาทิตย์มาท่านผู้ชมเชื่อไหมเกือบห้าสิบปีตั้งแต่ผมอายุเพิ่งเพียงสามสิบมั้งตอนนั้นไม่ถึงสามสิบด้วยซ้ำมั้งตอนนั้นท่านเป็นผู้อำนวยการ โรงพยาบาลโรงพยาบาลพญาไทผมรู้จักดอกเตอร์อาทิตย์โดยผ่านคุณหมอโกวิทซึ่งคุณหมอโกวิทท่านเป็นจิตแพทย์ซึ่งท่านเคยศึกษาที่อเมริกามาแล้วผมก็ ไปสนิทสนมกับดอกเตอร์โกวิท แล้วก็ จากดอกเตอร์โกวิทมาถึงดอกเตอร์อาทิตย์สี่สิบห้าเกือบห้าสิบปีที่ผ่านมาที่ผมได้สัมผัส แล้วก็ได้รู้จักดอกเตอร์อาทิตย์หรือพี่ปู๊ดของผมนั้นเป็นคนที่ดีมากหาคนที่ดีแบบดอกเตอร์อาทิตย์ยากมากเป็นคนที่มีจริยธรรมสูงคุณธรรมเลอเลิศและเป็นคนที่ไม่รีรอที่จะช่วยคนถ้าจะพูดว่าดอกเตอร์อาทิตย์กูหนึ่งในไม่กี่คนในประเทศไทยที่มีบุญคุณและพระคุณกับผมก็ยอมพูดได้ดอกเตอร์อาทิตย์เป็นคนที่มีคุณูปการต่อชาติบ้านเมืองมากหลายๆงานหลายๆวีรกรรมที่ท่านทำมาเนี่ยเด็กรุ่นเด็กรุ่นหลังและหลายคนที่อยู่และอยู่ไม่ทันโตไม่ทันก็จะไม่รู้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแต่เมื่อวันครบรอบแปดสิบปีของดอกเตอร์อาทิตย์เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนั้นดอกเตอร์อาทิตย์ได้ให้โอวาทหรือว่ากล่าวสัจวาจาบางอย่างซึ่งผมคิดว่าน่าสนใจมากผมอยากจะมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมฟังดอกเตอร์อาทิตย์พูดยังไงมาท่านผู้ชมท่านพูดบอกว่าแม้จะล้มเหลวมากเพียงใดก็ไม่มีทางมืดแปดด้านมืดอย่างมากที่สุดก็เจ็ดด้านชีวิตผมคือดอกเตอร์อาทิตย์ไม่ได้ชนะหรือสำเร็จทั้งหมดหากก็ได้เคยพ่ายแพ้และเพลี่ยงพล้ำสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องแพ้ให้เป็นเมื่อแพ้แล้วก็จัดการกับความพ่ายแพ้ให้ได้นั่นแหละเป็นสิ่งที่ต้องทำให้ได้คำพูดนี้เป็นสัจธรรมมากเป็นหลักธรรมขั้นสูงคือคนเราเนี่ยจะไป ย่อท้อหรือว่าท้อถอยกับอุปสรรคในชีวิตเนี่ยไม่ได้แน่นอนถ้าแพ้ก็ต้องรู้จักแพ้แล้วบริหารการแพ้ให้เป็นเหมือนคุณพ่อผมเนี่ยซึ่งเสียชีวิตไปนานแล้ววิเชียรลิ้มทองกุลสมัยผมหนุ่มๆเนี่ยผมเป็นคนที่ยโสโอหังมากท่านผู้ชมผมเป็นคนเก่งโคตรเก่งเลยผมไม่เคยเห็นใครอยู่ในสายตาผมมีความรู้สึกว่าผมเลอเลิศประเสริฐศรีเกือบๆจะถึงขั้นดูถูกชาวบ้านเขาด้วยซ้ำนี่คือสันดานของผมที่เลวมากสมัยที่หนุ่มๆแต่ผมไม่รู้ตัวนะแต่พ่อผมเนี่ยรู้ตัว แล้วมีอยู่วันหนึ่งผมล้มเป็นครั้งแรกนานละผมกลับบ้านอย่างนกปีกหักพ่อผมเขามองหน้าผมแล้วหัวเราะเขาบอกอย่างนี้ท่านผู้ชมก็บอกสมน้ำหน้ามึงผมก็ฉุนกึกเลยเอ้นี่พ่อกูหรือเปล่าวะแทนที่จะให้กำลังใจกลับมาด่าพ่อผมบอกคนอย่างมึงเนี่ยต้องแพ้ซะมั่งชีวิตมึงมีแต่ชนะมาตลอดมึงไม่รู้หรอกว่าไอ้ความแพ้ความพ่ายแพ้เนี่ยรสชาติมันเป็นยังไงขมคือเป็นยังไงเมื่อแพ้แล้วให้ทบทวนว่ามึงแพ้ได้ยังไงไอ้ตั๊บคือชื่อเล่นผมดีป๋าดีใจที่เองแพ้เองจะได้กลับมาเป็นมนุษย์ยืนบนแผ่นดินบนพื้นฐานแห่งความเป็นจริงเองจำเอาไว้ต้องแพ้ซะก่อนถึงจะชนะได้ถ้าชนะมาตลอดโดยไม่แพ้เนี่ยเป็นไปไม่ได้ลักษณะคล้ายๆกับสิ่งที่ดอกเตอร์อาทิตย์พูดเพียงแต่นั่นคือคำพูดของพ่อผมแพ้ไม่มีอะไรน่าเสียดายการยอมรับความพ่ายแพ้ก็ไม่เสียหายท่านผู้ชมครับดอกเตอร์อาทิตย์เนี่ยท่านผ่าน ชีวิตท่านมาอย่างชนิดที่เรียกว่าคุ้มค่ามาก สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ท่านเป็นผู้ว่าการประปาแห่งประเทศไทยท่านเอามาปรับปรุงการบริหารการประปาจนกระทั่งการประปาจากขาดทุนมาเป็นกำไรพอกำไรปั๊บท่านผู้ชมรู้ไหมสิ่งที่ดอกเตอร์อาทิตย์ทำในยุคนั้นผมยังจำได้พวกเราคนรุ่นหลังหลายๆคนจำไม่ได้และไม่รู้จักด้วยท่านกำเสนอให้ลดค่าน้ำประปาให้ประชาชนหน่วยละห้าสตางค์แต่ตอนนั้นเนื่องจากว่าบอร์ดการประปาเป็นบอร์ดของนักการเมืองของคุณสุขุมลาวัณสิริและบอร์ดทั้งหมดก็เป็นของพรรคชาติไทยก็ต้องการบีบให้ดอกเตอร์อาทิตย์ออกเพราะสมัยที่ดอกเตอร์อาทิตย์เป็นผู้ว่าการประปานครหลวงนั้นเป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอในเรื่องของการทุจริตในเรื่องการคอร์รัปชันซึ่งตรงกันข้ามกับความต้องการทางการเมืองท่านก็เลยยื่นใบลาออกยุคนั้นเป็นยุคพลเอกเปรมติณสูลานนท์ท่านก็เลยขอร้องให้ดอกเตอร์อาทิตย์ถอนใบลาออกอยู่ต่อแต่ท่านออกไปแล้วดอกเตอร์อาทิตย์หลังจากนั้นก็เข้ามาใช้ทรัพย์สมบัติของตระกูลอุไรรัตน์คุณพ่อดอกเตอร์ที่ชื่อประสิทธิ์เป็นอดีตข้าราชการระดับสูงกู้เงินกู้ทองมาสร้างโรงพยาบาลเอกชนที่ชื่อว่าโรงพยาบาลโรงพยาบาลพญาไทน่าจะเป็นโรงพยาบาลเอกชนยุคแรกๆยุคแรกๆแล้วก็บริหารแบบเอกชนให้ความคล่องแคล่วเอาหมอที่เก่งๆมาประจำโรงพยาบาลพยาบาลพญาไทสมัยก่อนนั้นถ้าพูดถึงโรงพยาบาลอันดับหนึ่งในประเทศไทยก็ต้องโรงพยาบาลพญาไทไม่ใช่โรงพยาบาลกรุงเทพอย่างปัจจุบันนี้ชีวิตดอกเตอร์อาทิตย์เคยเป็นรัฐมนตรีมาสามกระทรวงท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแค่ไม่กี่เดือนเองสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสามถึงยี่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ธันวามกราคมกุมภาสามเดือนเองในรัฐบาลชุดพลเอกชาติชายชุนวันตอนที่ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนั้นท่าน ยังไม่เพิ่งได้รับแต่งตั้งยังไม่ทันถวายสัตย์หรืออะไรทั้งสิ้นเกิดสงครามระหว่างอเมริกากับอิรักท่านบินไปที่ซาอุดิอาระเบียทันทีเลยเพื่อไปเจรจากับซาอุดิอาระเบียเพื่อขอซื้อน้ำมันซาอุดิอาระเบียเพราะว่าถ้าไม่งั้นแล้วน้ำมันมันจะขาดตลาดท่านไปเลยนี่คือความคนที่มีวิสัยทัศน์และมีความกล้าหาญท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ประมาณเกือบสองปียุคสมัยคุณชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยแรกหลังจากนั้นก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีสิ่งแวดล้อม เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึง สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สอ องพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ในยุคที่คุณชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรีรอบที่สอง ดร.อาทิตย์ทำงานอย่างโปร่งใสและมีวิสัยทัศน์อย่างมากเป็นคนที่มองอะไรไกลไกลมากงานที่ดร.อาทิตย์ทำที่ผมคิดว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยถือว่าเป็น masterpiece เลยแล้วก็เป็น วีรกรรมที่ต้องจารึกลงไปในประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่ไม่เคยมีใครทำได้อย่างดร.อาทิตย์และไม่มีอีกแล้วท่านผู้ชมครับยุคนั้นเป็นยุคที่ประเทศไทยอยู่ภายใต้การบริหารงานของคณะรัฐประหารคือคณะรสช.ดร.อาทิตย์ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเป็นประธานสภาในช่วงเหตุการณ์พฤษภาธมิฬ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เหตุการณ์ในยุคนั้นเนี่ยดร.อาทิตย์ได้รับฉายาว่าเป็นวีรบุรุษประชาธิปไตยเป็นยังไงเนื่องจากดร.อาทิตย์เนี่ยมีหน้าที่ที่จะเสนอชื่อนักการเมืองขึ้นมาเป็นนายกหรือเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีขึ้นมาเพื่อดูแลประเทศชาติในยุคที่เผด็จการทหารยังมีอำนาจอยู่ตอนนั้นเนี่ยวงการเมืองทุกคนบอกให้เสนอชื่อพลอากาศเอกสมบุญระหงอดีตผู้ว่าการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยหรือที่เขาเรียกว่าทอทท่านผู้ชมรู้ไหมในขณะนั้นสภาวะสังคมไทยไม่พอใจมากที่ ชื่อของสมบุญระหงพลเอกสมบุญระหงกำลังถูกเสนอขึ้นมา พลเอกสมบุญระหงมีเส้นสายกับพวกทหารอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งสายทหารอากาศซึ่งตอนนั้นหนึ่งในผู้ปฏิวัตินั่นคือพลอากาศเอกเกษตรโรจนินและก็มีทหารอากาศระดับบิ๊กบิ๊กหลายคนที่อยู่ใน คณะของคณะรัฐประหารท่านผู้ชมครับการเสนอชื่อเนี่ยขึ้นอยู่กับประธานสภาที่ดร.อาทิตย์เป็นประธานสภาตอนนั้นถ้าดร.อาทิตย์เสนอชื่อหมูหมากาไก่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าก็คงจะทรงโปรดเกล้าให้เพราะว่าพระองค์ท่านไม่ยุ่งเรื่องการเมืองเมื่อเสนอชื่อใครมาเป็นนายกแล้วพระองค์ท่านทำได้อย่างเดียวคือโปรดเกล้าให้เพราะฉะนั้นแล้วถ้าดร.อาทิตย์ยังเสนอชื่อพลอากาศเอกสมบุญระหงท่านก็พระองค์ท่านก็ไม่มีทางเลือกนอกจากจะโปรดเกล้าให้สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบห้าดร.อาทิตย์เข้าไปในวังเปลี่ยนชื่อจากพลอากาศเอกสมบุญระหงมาเป็นนายอนันต์ปันยารชุนอดีตนายกรัฐมนตรีขึ้นทูลเกล้าเป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัยแทนชื่อพลอากาศเอกสมบุญระหงซึ่งมาจากพรรคชาติไทยซึ่งพรรคชาติไทยตอนนั้นเนี่ยเป็นตัวแทนของฝ่ายคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติโอ้ยตอนนั้นดร.อาทิตย์ถูกทัวร์ลงพวกสสในพรรคด่าเสียผู้เสียคนแต่ดร.อาทิตย์ยืนยันมาตลอดจากวันนั้นถึงวันนี้ว่าท่านได้ยึดประโยชน์ของประเทศเป็นที่ตั้งและไม่ให้สถานการณ์บ้านเมืองมันต้องวุ่นวายไปมากกว่านี้เพราะเหตุการณ์พฤษภาธมิฬเพิ่งผ่านไปดร.อาทิตย์เป็นคนที่กล้าหาญในทางการเมืองมากมีจริยธรรมอย่างสูงอย่างสูงแล้วก็ไม่เกรงกลัวอิทธิพลใดๆทั้งสิ้นในเมื่ออำนาจในมือเนี่ยมอบให้ท่านเป็นคนเสนอใครก็ได้ให้ขึ้นมาเป็นนายกทุกคนตอนนั้นทราบว่าพลอากาศเอกสมบุญระหงนั้นเตรียมพานพุ่มเรียบร้อยแล้วใส่ชุดขาว <laughs> ผมเห็นใจพลอากาศเอกสมบุญมากระหงมากผมยังดีใจที่พลอากาศเอกสมบุญช่วงนั้นไม่ได้หัวใจวายตายไปด้วยความชอกช้ำใจหลังจากนั้นแล้วดร.อาทิตย์หลังจากผ่านเหตุการณ์ไปแล้วดร.อาทิตย์ก็กลับไป บริหารโรงพยาบาลพญาไทโรงพยาบาลพญาไทนั้นประสบปัญหามากเนื่องจากว่าโรงพยาบาลพญาไทนั้นไปกู้เงินมาและก็เหตุเกิดเหตุการณ์ต้มยำกุ้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็เลยถูกประกาศให้เป็นองค์กรที่ล้มละลายองค์กรธุรกิจที่ล้มละลายดร.อาทิตย์ก็ยังต่อสู้ต่อและในที่สุดแล้วก็มีการให้บริษัท พี แอนด์ ดับเบิลยู Price Waterhouse ของฝรั่งเข้ามาปรับปรุงโครงสร้างปรากฏว่าโรงพยาบาลพญาไทถูกโจรปล้นไปเมื่อปรับปรุงโครงสร้างเสร็จแล้วก็ไม่ยอมคืนโรงพยาบาลให้กับผู้ถือผู้ถือหุ้นเดิมกลับเอาไปปู้ยี่ปู้ยำจนในที่สุดแล้วผ่านมาหลายมือจนในที่สุดแล้วคนที่เป็นเจ้าของโรงพยาบาลพญาไทก็คือนายวิชัยทองแตงซึ่งเป็นมือขวาทางด้านการเงินการลงทุนของทักษิณชินวัตรดร.อาทิตย์เป็นมืออาชีพเมื่อเป็นมืออาชีพแล้วเนี่ยเวลาท่านทำงานอะไรที่จะต้องเกี่ยวข้องกับทางการเมืองเนี่ยท่านจะทำไปอย่างโปร่งใสและตรงไปตรงมามาทำธุรกิจก็เช่นกันท่านผู้ชมครับดร.อาทิตย์เป็นคนและครอบครัวเป็นคนไปก่อตั้งมหาวิทยาลัยรังสิตขึ้นมาแถวทุ่งรังสิตก็เลยใช้ชื่อว่ามหาวิทยาลัยรังสิตและท่านรู้หรือเปล่าว่าดร.อาทิตย์เป็นคนที่มองอะไรไกล เมื่อดร.อาทิตย์พูดถึงการสูญเสียโรงพยาบาลโรงพยาบาลพญาไทที่ครอบครัวทั้งครอบครัวลงทุนไปและก็ดูแลมาตลอดท่านพูดอย่างนี้ท่านบอกพวกเราเอาชีวิตทั้งชีวิตมาฝังอยู่ในนี้ชื่อบริษัทก็ชื่อพ่อชื่อแม่ถามว่าเสียดายไหมนี่มาที่มันเป็นทรัพย์สมบัติผมไม่เสียดายในทรัพย์สมบัติมากไปกว่าความถูกต้องนี่มันโจรนะมันปล้นกันชัดๆพูดกันดีๆมาเจรจากันดีๆแค่นี้ผมไม่ได้ยึดติดอะไรเพราะหุ้นเราก็นิดเดียวและมันก็เป็นกิจการไม่ใช่ว่าเราต้องเป็นเจ้าของใหญ่หุ้นใหญ่ถึงแม้จะเป็นผู้บริหารในที่สุดแล้วดร.อาทิตย์ก็เลยกลับไปบริหารมหาวิทยาลัยรังสิตและท่านเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์มากตอนที่ท่านริเริ่มตั้งคณะแพทยศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยรังสิตนั้นหลายคนก็หาว่าท่านคงไปไม่รอดกรรมการแพทยสภาบางคนถึงกับคัดค้านแต่ท่านเห็นการขาดแคลนบุคลากรทางแพทย์และมหาวิทยาลัยรังสิตก็ผลิตบุคลากรทางแพทย์ออกมา ยี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ สามสิบ รุ่นแล้วถึงจะเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนแต่การสอบเข้าเรียนแพทย์ในมหาวิทยาลัยรังสิตนั้นไม่ได้ง่ายไปกว่าการสอบเข้าแพทย์จุฬาหรือว่าเข้าแพทย์มหิดลเลยแม้แต่นิดเดียวคุณภาพของแพทย์ที่จบจากรังสิตนั้นเทียบเทียมได้กับคุณภาพของแพทย์ในโรงพยาบาลรัฐหรือในมหาวิทยาลัยของรัฐวันนี้เป็นวันที่ดร.อาทิตย์กำลังย่างเข้าสู่อายุ แปดสิบห้า ผมมีความจำเป็นต้องพูดถึงท่านท่านเป็นบุคคลที่มีคุณูปการกับสังคมไทย และที่สำคัญกับชาติไทยอย่างมากทุกช่วงตอนการเดินทางของชีวิตของดร.อาทิตย์นั้นดร.อาทิตย์ไม่มีอะไรต้องอับอายขายหน้าใครดร.อาทิตย์ในช่วงที่ผมติดคุกอยู่สามเกือบสามปีสองปีสิบเอ็ดเดือนยี่สิบเจ็ดวันดร.อาทิตย์แสดงความห่วงใยมาตลอดผ่านคนหลายคนแล้วก็ช่วยเหลือผมมาตลอดในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวเพียงเพราะว่าดร.อาทิตย์บอกว่าคุณสนธิเป็นคนดีน่าเห็นใจ อะไรที่เราช่วยได้เราจะช่วยมาตลอดอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของความช่วยเหลือส่วนตัวแต่ความช่วยเหลือที่ดร.อาทิตย์มีต่อสังคมนั้นมีมากหลายต่อหลายคนซึ่งมีคุณภาพและพอหมดวาระที่จะต้องทำงานให้สังคมแล้วดร.อาทิตย์ก็จะดึงเข้ามามาเป็นส่วนเสริมสร้างคุณภาพให้กับแวดวงวิชาการของมหาวิทยาลัยรังสิตแม้กระทั่งคนอย่างเช่นอาจารย์ดร.พรชัยอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดลผู้ซึ่งปลุกปลุกมหาวิทยาลัยมหิดลและปลูกฝังพัฒนาจนกระทั่งสามารถจะติดอันดับโลกได้พอเกษียณอายุแล้วก็ยังมาเป็นอุปนายกนายกสภามหาวิทยาลัยที่รังสิตแล้วเป็นคนที่พิจารณาเรื่องการตั้งคณะการตั้งชั้นเรียนหรือการมีหลักสูตรต่างๆขึ้นมานี่คือตัวอย่างที่ดร.อาทิตย์มีอยู่ผมไปเจอดร.อาทิตย์เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี้และดร.อาทิตย์ยังแข็งแรงอยู่นะดูไม่ออกว่าเหมือนคนอายุแปดสิบสี่ยังพูดจา รู้จักคนเยอะมากผมคนเห็นผมเห็นคนที่ไปในงานเลี้ยงวันนั้นมากมายหลายสาขาชีพที่สำคัญก็คือหลายความหลายหลากหลายความแตกต่างทางความคิดทางการเมืองแต่ทุกคนก็ให้ความเคารพดร.อาทิตย์ในฐานะที่เป็นคนดี ที่หาได้ยาก ในสังคมไทย